Yeah, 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 yeah. Z Z Z J B love hate in the mind town, right? Live with the white in the jungle มา squad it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  ทำตามทุกสิ่งที่ในใจไม่สนใครเพราะกูชอบดิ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  In the night กูครอบครอง this city กูจับจองโคราช Hometown กู take all over right now บ้านเมืองคือ it's my ยามราตรีใช่ it's time กูปลดปล่อย like a gold wine กูจุดไฟ like a bonfire กูเหมือนสร้อยทอง gold chain no amphetamine แม่งโซเลมึงยังยืนงงได้แต่ยืนดู มึงต้องลองฟังมึงมาฟังกู เพลงกูมึงก็ยาเสพติด ถ้ามึงดีดจัดกระแทกใส่หูฟังเหมือนกับเข็มที่มึงฉีดอัดฮู้ถ้ามึง overdose พอกูมาเป็นขีดบีดอบเธอนับกระโดดมึงก็ติดปีกในยามกลางคืนกูโลดโผนจนทะยาน เวลากูโยกหัวทำพวกมึงต้องโยกตาม แล้วพวกกูมาเป็นแพ็คแพ็คกระจายมันโลกลามให้พวกกระจอกต้องหลีกทางว่าราชสีห์จะคำรามเพลงกูสวนกระแสในตลาดแหกด่านเพราะกูพาแหวกแยกทางผ่านถ้ามึงเข็ดละเข็ดขยาดเป่าประกาศเป็นเสียงแจ้งเตือนพวกกูโดดพร้อมจังหวะทำแผ่นดินต้องสะเทือนแผ่นดินต้องสะเทือนกระแทกคำจังหวะแรปแพ็กสไตเกอร์แล้วกูฟอกวงการให้สะอาดด้วยไฮเตอร์ไม่ได้แอคเวอร์แต่กูยืนนำแต่คมคำถือธงดำเหมือน The Roger Burn it burn it starting the เพลิงติดใจเหมือนของแรงไม่ของแพงยังขอเติม Girl say that I'm a dicky แต่กูเป็นยังวายยังสไตล์บูกาเดกูฝังในราตรีเหมือนตัวทันทักฆ่ายังยืนยงในปัจเจกเพราะกูเป็นเอกราชและเมื่อสวิชไมค์ออนกูปล่อยไปตามธรรมชาติเพราะเมื่อเวลากูจับไมค์มันเป็นเวลาอาละวาดว่ะ มันเป็นเวลาอาละวาดว่ะ ฮ่า มันเป็นเวลาอาละวาดว่ะ Live with the white in the jungle มา squad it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  ทำตามทุกสิ่งที่ในใจไม่สนใครเพราะกูชอบดิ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  In the night กูครอบครอง this city กูจับจองโคราช Hometown กู take all over right now บ้านเมืองคือ it's my ยามราตรีใช่ it's time กูปลดปล่อย like a gold wine กูจุดไฟ like a bonfire กูเหมือนสร้อยทอง gold chain no amphetamine แม่งโซเลมึงยังยืนงงได้แต่ยืนดู มึงต้องลองฟังมึงมาฟังกู มึง talking shit ขณะที่กูยัง making hit on radio So fuck that bullshit, I got my ego พวกมึงแม่งพูดเยอะและกูก็ไม่ใช่พวกชอบขี้โชว์แต่กูยืนบนเวที F C มา scream my name in my show. Hold up. Let the money rain จากเพลงกู in my fast เลยมาจาก my fast game แล้วมึงเสพติดกูเหมือนกับโคเคนมึงเหมือนพวก no name ที่มัน no brain ได้กับ no frame This code กู all back อย่างกับ M I B แล้วพวกกูเดินเรียงมาอย่างกับ V I P พวกกูน่ะ B I G กูอยู่บน T O P เพราะกูคือ J B Love Hate Ford Fred the crime the gold string the line กูจำ up so high till I touch the sky make it mine take it night time กูเดินนำแถวพวกกูคือ the right guy โคราช all squad with my whole crew และกูพามึงเหวียงและก็โซจูแม่งโคตร so cool มึงต้องฟังดู และนี่คือ wild life ของกู